ทั้งท่านผู้จัดงานและผู้ให้การสนับสนุนในการจัดงานบริษัทห้างร้านต่างๆกระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ทางสมาคมได้ให้เกียรติจังหวัดสุรินทร์ ในการเป็นพื้นที่ในการจัดงานในพิธีเปิดเสวนา TSVA สัญจร ขันน็อต Biosecurity สู้ ASF ในวันนี้ ในนามกรมปศุสัตว์ต้องกราบขอบคุณทุกท่าน ทุกภาคส่วนที่มีความสำคัญในการดำริให้มีการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่ดีซึ่งจะช่วยกันขันน็อตในการเฝ้าระวังเป็นการสร้างความตระหนัก ใฝ่รู้ตั้งใจและเฝ้าระวังกันต่อเนื่องในการเฝ้าระวังโรค ASF นะครับถึงแม้สถานการณ์อาจจะเบาบางลงจากในอดีตเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ทุกภาคส่วนรวมทั้งฟาร์มหน่วยงานจากฟาร์มภาคเอกชนนะครับรวมทั้งเจ้าที่รัฐเจ้าที่ปศุสัตว์ก็ดีนะครับ ก็ต้องช่วยกันตื่นตัวยังนิ่งนอนใจไม่ได้นะครับ ซึ่งต้องเฝ้าระวังโรคกันต่อไปนะครับ ในโอกาสนี้ต้องกราบขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ขอให้งานจัดงานในวันนี้นะครับ ให้ ผ่านพ้นไปด้วยดีและประสบความสำเร็จนะครับและนำข้อเสวนาหรือข้อเห็นในวันนี้จากวิทยากรต่างๆ ที่เป็นประโยชน์นะครับเอามาปรับใช้ในพื้นที่ในทุกกิจกรรมทั้งในภาคเอกชนด้วยนะครับทั้งเจ้าที่ปศุสัตว์ของทีมงานปศุสัตว์สุรินทร์ด้วยนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมก็ขอเปิดงาน สัมมนาสัญจรนะครับขันน็อต Biosecurity สู้ ASF ในวันนี้ครับขอกราบขอบคุณครับ